ผานพรวนแท้ CMT ค่ะ ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ตัวนี้ก็จะส่งให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นเพียง 43,500 บาทนะคะ ส่งในระยะ 100 กิโลเมตรนะคะ 43,500 นะคะ หากลูกค้ามารับเองก็ลดให้อีก 1,000 บาทนะจ๊ะ 43,500 ผานแท้ CMT นะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เราเป็นตัวแทนนะคะ ตัวแทนจัดจำหน่ายผานแท้ CMT นะคะ ตัวนี้เป็นใบโบรอนนะคะ มาตรฐานจาก CMT ชลบุรีเมืองทองค่ะ สนใจโทรเลยนะคะ 097-971-2677 สมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มีทั้งผาน 3 ผาน 5 ผานพวนนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายผานแท้ CMT ค่ะ สอบถามได้เลยนะคะ